โยโลทุกคนนะครับก็อยู่กับ FilllykungCH นะครับนี่ผมก็จะมาเล่น ยี่สิบ Day Minecraft อีกแล้วนะครับโอ้โหเมื่อกี้คันกับเสียงเหน่อกันเลยทีเดียวนะฮะก็วันนี้ก็จะมาเล่น ยี่สิบ Day Minecraft อีกแล้วนะครับเหมือน part ที่แล้วผมจะลืมเอาไอ้ cocoa bean มาปลูกใหม่อีกรอบนี้นะฮะโอเคไม่เป็นไรนะฮะไม่ใช่ปัญหานะฮะใน part นี้ก็ผมก็จะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ ผมก็จะไอ้ สร้างบ้านเพิ่ม นะฮะก็จะ ปรับปรุงบ้านซะนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวขออย่างแรกนะผมขอปรับ music เป็นศูนย์แล้วกันผมไม่อยาก ฟังเพลงอะไรตอนนี้ นะฮะเดี๋ยว cocoa bean เอ้ยต้องอยู่บ้านไอ้ตรงบ้านหลังนู้นเดี๋ยวโอ้ย โอ้ขี้ลืมกันจัง นะไม่รู้ทำไมเดี๋ยวนี้เริ่มขี้ลืมแล้ว นะฮะโอเคเอา cocoa bean เอาถั่วมีถั่วไหม นะฮะมีถั่วไหมอ่ะมีถั่วไหมนายปึ๊บปึ๊บ จึ๊บจึ๊บมา จึ๊บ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 โอ้โหปึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอเค ก็ตรงนี้อีกตัก ปุ๊บ จึ๊บจึ๊บมาโอเคโหทำไมต้องทำ sound effect ไอ้นี่แล้วทำไมเสียง redstone แม่งดังจังวะ โอเคไม่เป็นไร นะเดี๋ยวขอวางให้เสร็จก่อนเดี๋ยวสิบห้าสิบสี่สองสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่โอเค มาวางเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็ได้ cocoa bean ใหม่ภายใน นัดเร็วๆเร็วๆนี้นะฮะกดใส่ผิดอันนะอันนี้โอเคปุ๊บ มาแล้วก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงพี่บี้พี่บี้คนดังเนี่ย ต้องกระโดดบวกตีครับกระโดดบวกตีเท่ากับ critical นั่นเองนะฮะเดี๋ยวขอวิ่งกลับไปนอนก่อน โอ้โหตอนนี้ก็มืดแล้วปุ๊บอ่ะแหวะ โอเค มาแล้วก็รอให้มันตื่นฮะ เป็นเช้าที่สดใสจังเลยนะวันนี้โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มปฏิบัติการสร้างบ้านใหม่เลยนะฮะก็เดี๋ยวอย่างแรกขอเก็บ sugar cane หรือว่าเก็บพวกผลิตผลผลิตภัณฑ์โอทงโอท็อปอะไรก่อนนะฮะก็ มาอันนี้ก็บอปลูก sugar cane ของผมนั่นเองนะฮะก็ไม่รู้ทำไมปลูกอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้ทำไมนะฮะสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะฮะ <laughs> นะก็ <laughs> ปลูกเอาสวยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคปั๊บปั๊บครับ ไหนดูซิเออโอเคเออเยอะได้เยอะพอสมควรรอบนี้เดี๋ยวผมว่าผมเอาไม่เอาดีกว่าบอ sugar cane เยอะพอละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนละกันแล้วจุดจุดนี้นะฮะเดี๋ยวเอาตรงนี้ด้วยปุ๊บ โอเคเจ็บ เจ็บแฟบแฟบเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงบี้อีกอะ ปุ๊บแล้วก็นี่อ่ะหกสิบสี่อันเอาไปเลยครับ จึ๊บจึ๊บเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงพี่บี้คนดังอีกแล้ว จริงๆนะได้ยินเสียงเออช่างมันเถอะนะเดี๋ยวผมจะขยายบ้านนะครับบ้านหลังนี้ผมรู้สึกว่ามันเล็กเกินนะฮะเดี๋ยว ผมจะเอาไปหาไม้เพิ่มแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวอย่างแรกขอดูก่อนว่า potato มันโตหรือยัง อ่าอันนี้โตแล้วอันนี้ก็โตแล้วอันนี้ก็โตแล้ว นะฮะไม่รู้เป็นอะไรกับคุณมันฝรั่งมาก ทึบโอเค มันพอดีมันหายากเดี๋ยวไอเสียง redstone มันน่าหนวกหูมากเลยตอนนี้ แต่ไออันนี้ผม ขอเอาเป็นว่า เอาไงดีวะ อืมเออทุบไปเลยแล้วกัน เออโอเค ทุบไปเลย นะก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยว เออไม่เป็นไรน่าจะจำได้แหละช่างมันเดี๋ยวอันนี้ redstone เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวค่อยปักใหม่ทีหลัง นะฮะอันนี้ก็ประตู Nether ผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรจาก Nether ตอนนี้นะฮะแต่ตอนนี้ต้องการไม้ เดี๋ยวเอา cobblestone มาสร้างไม่เดี๋ยวเอา cobblestone มาสร้างขวานไม้ก่อนไม่ใช่เอา cobblestone มาสร้างไม้ <laughs> นะฮะไอ้ Minecraft มันน่าจะมีแบบยังไงแบบการการที่เป็นแบบหินบ้างมันจะได้แบบเพิ่ม durability อะไรแบบนี้เนาะ อยากให้มี นะ โอ้ไอเดียคนเล่น Minecraft คิดไปเรื่อยฮะ คิดคิดเอาใจตัวเองนะฮะเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่จะ craft cobblestone โอ้โหเกือบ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  craft ผิด โอ้ โอ้โหดูเนี่ยพูดพูดจนเหม่อเหม่อลอยกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวขอตัดต้นไม้แถวนี้แล้วกันอุ๊ย sugar cane เก็บก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค นะเดี๋ยวขอขุดแถวนี้ก่อนปึ๊บ ปึ๊บ โอเคมาแล้วก็ตรงนี้ด้วย จึ๊บ จึ๊บอ่าปึ๊บเอ้ยเดี๋ยวเสียงสเก มันได้ยินเสียงมันคือแบบได้ยินเสียงม็อบจนน่ารำคาญอะ <laughs> อันนั้นโอ้ เห็นชัดเจนครับ รอเรือเป็นรอเรือรอริงเป็นรอริงกันเลยทีเดียวนะฮะเอ้ยไอ้สัตว์ยิงเร็วจังเนาะเร็วจังเนาะเร็วจังเนาะ โอเคมาได้กระดูกมาแล้วก็ไปทำไอ้ bone meal นะฮะเดี๋ยวขอตัดต้นไม้ต้นนี้ก่อนเดี๋ยวมาดูน่าเกลียดเกิน นะ เจ็บ เจ็บแล้วก็ปึ๊บโอเคมา โอเคนะฮะเดี๋ยวเอาไปไอ้นี่ก่อน เขาเรียกว่าว่าเอาไป เอาไปเร่งไอ้นี่ เร่งไอ้ตัว ในส่วนของไอ้ไอ้ potato นะฮะไม่รู้ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้แต่ก็อยากจะทำ <laughs> นะฮะ มาโอเคปึ๊บเดี๋ยวก็เล็งอันที่มันใกล้โตแล้วเลยแล้วกันอ่ะ เอาอันอันไหนวะอันไหนใกล้โตเออ อันนี้ อ่าโอเค อันนี้ อันนี้ อ่าแล้วก็สุดท้ายเออโอเค มาแล้วก็แบะ แบะแบะแล้วก็แบะ โอเคนะฮะ ก็เอามาปลูกเล่นต่อฮะ จึ๊บ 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 โอเค นะฮะ โอ้โห ฟาร์มเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับ แต่ว่ามันโตช้ามากครับ ไอ้ potato เนี่ย ไอ้มันฝรั่ง นะฮะ ก็ไม่เข้าใจมันต้องช้าหรือว่ามันเพราะ potato แล้วใครมันส่ง Steam อะไรตอนนี้เดี๋ยวค่อย ค่อยกดไอ้นี่ค่อยกดไปดูทีหลังละกัน นะฮะ เดี๋ยวขอขุดก่อน เอ้ยไม่ใช่ขุดขอตัด โอ้ เริ่มใช้หลักภาษาไทยผิดละ <laughs> ชีวิต โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวผมถ่ายอีกเดี๋ยวขอปิด stream ก่อนเลยละกัน เออ ตั้ง stream เป็นออฟไลน์ไปก่อน เออ ช่างมันเถอะ ขี้เกียจปิดตอนนี้ เดี๋ยว เอาต้นไหนดี เออ เอาต้นนี้แล้วกัน ปึ๊บ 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 อ้อ เดี๋ยวสำหรับใครที่บอกว่า เออ อยากให้เล่น Minecraft อีก เดี๋ยวผมค่อยเล่นนะฮะ พอดีช่วงนี้ค่อนข้างติดธุระเยอะไปหน่อย นะฮะ ติดลงติดเรียนอะไรนี้ยังเรียนไม่จบก็แบบนี้นะฮะ เด็กชีวิตเรียนยังไม่จบ <laughs> ต้องทำใจนะจนกว่าจะเรียนจบครับ ติดในสภาพที่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป นะฮะ ก็ต้องขออภัยในส่วนนี้กันด้วยนะฮะ ก็ถ้าเรียนจบก็น่าจะมีเวลาว่างเยอะกว่านี้ หรือไม่ก็ไปทำงาน <laughs> นะฮะ มีอยู่สองอย่าง เวลาว่างทำคลิปหรือว่าไปทำงานนั่นเองนะฮะ <laughs> ก็ต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนกันบ้างนะ ไม่ใช่มานั่งเล่นเกมอย่างเดียว <laughs> โอเค เราแล้วเรามาพูดทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว เปลี่ยนละ อืม มาเอา เดี๋ยวเอา เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ขอไป อันนี้เพิ่ม เขาเรียกว่านะ ขอไปแต่งบ้านเพิ่มละ อืม เอาบ้านให้มันใหญ่กว่านี้จะแต่งยังไงดีวะ สงสัยต้องใช้ความคิดนิดนึงแล้วตรงนี้ ณ จุดๆนี้ต้องใช้ความคิดอย่างหนักเลยทีเดียวนะ เออ เอาแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยว เริ่มคิดออกอะ เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด เอ่อ เอาไปสิบ สิบเลยแล้วกัน อ่ะ สี่สิบอัน แล้วก็เอามาทำเป็นแบบยังไง ฐานใต้ดินแล้วกัน เอาเป็นเอาตรงนี้ อืม แล้วก็เอามาปูเป็นกำแพงตรงนี้ เดี๋ยวเอามาทำเป็นไอ้นี่ก่อน เอาเป็นบันได เอาบันไดก่อน เออ เมื่อกี้ไม้ที่กูคาบอยู่นะ อ๋อ จึ๊บ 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 โอเค ห้าสี่ยี่สิบ จึ๊บ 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 อ่า อันนี้เหลือหก เอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ๋อ ไม่พอ โอเค งั้น ที่จริงมันก็ไม่ต้องทำลึกมากนะอันนี้ เดี๋ยวก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ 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 มา อันนี้เอาตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวผมขอกาเวลด้วยแล้วกัน อยากได้อยู่พอดี จิ๊บ เดี๋ยวเอาไปประดับเป็นทางเดิน จึ๊บ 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 เออ อ่า โอเค เอาประมาณนี้แล้วกัน ตอนนี้ก็พอละ จึ๊บ จึ๊บ โอเค นะครับ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ทำเป็นบันไดขึ้นไป หนึ่งเอากดกดไม่ติดเออสองสามสี่ห้าเออโอเค อะไรประมาณนี้พอนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเริ่มมาขุดไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน จึ๊บ จึ๊บเอ้ยอันนี้ cobblestone เดี๋ยวต้องใช้ pickaxe จึ๊บ เอาเอาเดี๋ยว pickaxe อยู่ไหนวะ pickaxe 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 อ๋ออยู่นี่เองปึ๊บ นะเอามาขุดตึ๊ก ตึ๊กโอเคปะแปะแบะแปะแบะ นะฮะแล้วก็มาขุดเอา pickaxe ขุดแม่งเลยแล้วกันเริ่มขี้เกียจละเออแล้วตึ๊กตึ๊ก เออเพิ่งนึกขึ้นได้แล้วกูจะอวดตรงนี้ทำไมครับผมจะทำเป็นห้องแบบห้องเป็นฐาน เป็นฐานลับอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วไม่เข้าใจตัวเองเริ่มเหมือนกับตัวเองสงสัยผมต้องไป craft shovel แล้วไม่ได้ละ ชีวิต โอเคแล้วก็ปึ๊บ แมบ เชิบ แล้วก็วางแปะได้ shovel มาแล้ว นะฮะก็เอามาสร้างเอามาทำฐานใต้ดินต่อนะฮะฐานใต้ดินไม่โดนตำรวจจับนะฮะนี่มันฐานในโลกของเราเองนะฮะแต่ถ้าคุณโดนตำรวจจับค่อยว่าไปอย่างอีกทีนะฮะมาแปะ เอออืมแล้วก็ขุดตรงนี้เดี๋ยวทำฐานใต้ดินเอามาไว้วางพวก chest เพิ่ม นะกัน นะเพราะว่ารู้สึกว่าพื้นที่วาง chest ของผมมันก็น้อยด้วยนะ ก็ทำทำทำไปปึ๊บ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  โอเค เดี๋ยวเอาตรงไหนอีก เอาเอาให้ให้มันใหญ่ขึ้นอีก โอเคมาแล้วก็กด จึ๊บ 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 ปึ๊บ มา ค่อยๆกดครับ จึ๊บ จึ๊บ เดี๋ยวเอาเอานี้อีกจึ๊บ เอาอีกสัก อีกสักอันหนึ่งอีกสักนิดนึงแล้วกันจึ๊บอ่าอันนี้เอาชั้นเป็น สักสองแล้วกัน อ่าอันนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเริ่มเริ่มทำเป็นไอ้นี่ละเดี๋ยวเริ่มทำเป็นห้องไม้ละเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาเป็นไม้ทั้งห้องนะครับผมจะไม่เอาเป็นเขาเรียกว่าอะไร ไม่เอาเป็นแบบหินแบบแบบนี้หรอก เดี๋ยวก็เริ่มขุดเจาะรอบๆจึ๊บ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 โอเค นะฮะเดี๋ยวรีบรีบเก็บก่อนฟึบโอเคนะครับแปะ แปะ แปะ เออเอ้ยอ๋อไอตรงนี้ลืมกด จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค มาก็เราก็ต้องพยายามประหยัดทรัพยากรด้วยนะฮะมีจำกัดเราต้องค่อยๆใช้นะฮะต้องรักโลกกันด้วยแล้วก็ปรุบ แฟบ ชึบ จึ๊บมาค่อยๆครับอันนี้ค่อยๆสไลด์หนอนขุดกันเลยนะฮะ จิบแจ๊บวับ เงียบ เงียบ เงียบโอเคแล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึง ซอยๆนิดนึง ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอ้สายไฟเดี๋ยวแป๊บนึงสายไฟไม่ติดคีย์บอร์ดโอโอเค จึ๊บ จึ๊บแปะ จึ๊บ จึ๊บ จึ้มโอเคเรียบร้อยฮะแล้วก็เอามาวางกันเลยฮะปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ปับ แล้วก็เอาไม้โชคดีพกมาอีกครับปึ๊บยังไม่หมดครับความสวยครับ จึ๊บเอ้ยอ่า ปวดหัวเลยเวลาวางผิดนะฮะเป็นนิสัยของคนเล่น Minecraft นั่นเองนะฮะแบบพอวางบล็อกผิดแม่งแบบเหมือนชีวิตแม่งจะหมดอะ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเล่นมาตั้งหลายปีแล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดเลยนะฮะเหมือนชีวิตแบบโอ้กูจะหมดแล้วชีวิตเอออย่าทิ้งฉันไปแล้วชีวิตเออชีวิตชีวิต เล่นอะไรวะเนี่ย เออโอเคมา เล่นต่อครับแปะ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  แปะ อ่าอันนี้ประหยัดละโอเคแล้วก็ขุดกำแพงเอ้ยขุดเพดานฮะ จึ๊บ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 มาค่อยๆขุดเพดานเดี๋ยวเอามาทำเป็นไอ้นี่ด้วย จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคทำเพดานให้เป็นไม้ครับปึ๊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 บโอ้พอเอ้ย อีกแล้วโลกจะแตกแล้วครับ แปะโอเคมาอันนี้ก็ได้ห้องลืมพื้นเออเอาเข้าไป อันนี้เดี๋ยวขอนับพื้นก่อนหนึ่ง สี่สี่คูณอะไรหนึ่งสอง สี่คูณห้าเอายี่สิบพอหนึ่งสองสามสี่ห้า มาประหยัดครับปึ๊บแล้วก็ขุดเอาตรงนี้ออกไปเลยครับ จึ๊บ จึ๊บนี่ออกอันนี้อันนี้อันนี้โอเค มาแล้วก็เริ่มขุดเจาะเหมือนเดิม โอ้รู้สึกอยากจะสะอึกยังไงก็ไม่รู้ โอเค มา ปึ๊บ สี่ จึ๊บจึ๊บเอ้ยวางผิด ฮะ ชีวิตอีกแล้วครับโลกโลกจะแตกครับเวลาเวลาไอ้นี่เวลาผมวางบัคบล็อกผิดแล้วโลกจะแตกนะโอ้เข้าเข้าไปโอเคแตกแบบเป็น สีขาวก็เลยทีเดียวนะฮะทุยไม่เกี่ยวนะฮะอย่าอย่าคิดลึกนะฮะเป็นแบบสีสีหกครับสีหกนะฮะโอเค มาแล้วก็ครับครับต่อครับ เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอามาอันนี้ เดี๋ยวผมเอามาสร้างเชสสี่อันเลยแล้วกันเอาเป็นห้องเก็บเยอะๆเลย เดี๋ยวไม่มีทรัพยากรใช้พอปึ๊บโอเค มาแล้วก็มาเริ่มทำห้องกันเลยครับมา decorate นั่นเองครับเออตรงนี้วางเพิ่มไม่ได้หรอเดี๋ยวสงสัยต้อง เออเดี๋ยวขยายห้องอีกอันนึงแล้วกัน มันไม่งั้นมันเดี๋ยวมันดูน่าเกลียดเกิน มาแล้วก็ปึ๊บ อืม นะเดี๋ยวก็ขยายห้องด้วยแล้วกันจะได้เป็นห้าคูณห้าไปเลย จึ๊บ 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 แปะ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บแล้วก็จึ๊บสุดท้ายก็แปะโอเค นะแล้วก็ขุดเจาะกำแพงตรงนี้ออก นะฮะปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เริ่มขุดเจาะเหมือนเดิมครับ ยับ ชิบ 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 เอออันนี้ไม่ต้องไม่ต้องโอเค นะฮะเอาประมาณนี้พอแล้วก็ขุดไอ้แท่นนี้ออกไป เอ้ยไม่ต้องก็ได้นี่หว่าที่จริงเออช่างมันเอาเป็น เอาไม้มาวางแทนแล้วกันเดี๋ยวไม้ไม้อยู่ไหนอ๋อไม้อยู่นี่โอ้โหของแม่งเต็มตัวเลยเดี๋ยวสงสัยต้องเอาไปเก็บละ สิบสี่สิบสาม ปึ๊บ สิบสองสิบเอ๊ะ อ่ะเออไม่เป็นไรวางถูกละ เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ แล้วก็อีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเอาเอาทั้งหมดเลยแล้วกันเออง่ายดี ห้าสามเอสามสิบเก้ายี่สิบแปดแล้วก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสาม โอเค สี่ยี่สิบสามแล้วก็ ตรงข้างใต้เอ้ยเสียงมินเนี่ยนโอ้โหมีการมีแบบจงมินนงมินเนี่ยนอะไรกันด้วยโอ้แตก แตกคามือเลยไม่เป็นไรใช้ iron pickaxe ก็แล้วกันปึ๊บโอเค นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไม้ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสิบเก้าสิบแปดโอเค อะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเอาห้องนี้ไว้เก็บ cobblestone แล้วกันนะ cobblestone แม่งเยอะเหลือเกิน นะฮะโอ้มาเอาเอาอันนี้เข้าไปด้วยอ่ะเอาเดี๋ยวเอา stick กลับมาเอา gravel ไว้ตรงนี้ แล้วกันเอา flint ไว้ตรงนี้แล้วกันเผื่อจะเอาไปเล่นเล่นไฟนะฮะคนเขามีไฟแรงนะฮะเขาเล่นไฟกันอ่ะแล้วก็หลับต่อ <laughs> เห็นมืดแล้วต้องหลับครับ จึ๊บโอเคมาตื่นแล้วครับตื่นแล้วเดี๋ยวมีอะไรไหมเออข้างนอกไม่อุ๊บอืมอืมใจเย็นใจเย็นหนูใจเย็นหนูใจเย็น โอ้ตกใจตกใจ มากินไอ้นี่ต่อโอ้ยไอ้นี่โตเยอะจัง เดี๋ยวมาเก็บเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันมีอุ้ยโอ้โหเอ้ยแล้วทำไมไฟเอ้ยแล้วทำไมมันไม่ไหม้ทำไมมันไม่ไหม้ What the fuck เดี๋ยวดีก่อน เดี๋ยวอยู่ไหน มาดิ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  อืมอืม เออ ทำไมมันไม่ไหม้อะมันน่าจะโดนไฟไหม้ดีไอมินไอตัวมิจิสนะปกติซอมบี้เนี่ยเขาเรียกว่ามิจิสกัน นะครับก็คือกิน spider eye ละ <laughs> ไม่รู้ทำไมมันไม่ไหม้วะงงเออช่างมัน นะใครที่รู้ก็กรุณาคอมเมนต์มาด้วยนะฮะว่าทำไมมันถึงไม่ไหม้นะฮะหรือมันเป็นอยู่แล้ว นะฮะเอ้ยอันนี้อันนี้ยังโตไม่เต็มที่หรือว่าเต็มที่เออเต็มที่แล้วนี่หว่าเออทุบๆไปเลยปึ๊บอ่าอันนี้ด้วยแม่ แม่ แล้วก็อันนี้ปึ๊บโอเคอ่าเอาอันนี้ เอาเดี๋ยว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 เออเดี๋ยวกระโดดไปขึ้นโอเคตรงแถบนี้ก็โตเยอะพอสมควรละเดี๋ยวสงสัยผมต้อง ขยายไอ้แถวนี้ละผมว่ามันเริ่มขุดไอ้นี่ยากอะ <laughs> ไอ้ไอ้ water ไอ้เมลอนไอ้ seed อันเนี้ยเดี๋ยว ต้องพาครัวครับปึ๊บปึ๊บ เนี่ยครับก็ step ครับเขาเรียกว่า step ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 แล้วก็ตรงข้างๆอีก เจ็บเจ็บโอเคครับก็มาเดี๋ยวมีหกสิบสี่ตรงนี้เอามาเอาไปปลูกต่อครับเอาไปขยายผลต่อตรงนี้โตแล้วแล้วกูไม่น่ากระโดดเลยเมื่อกี้ <sighs> เซ็ง โอเคปึ๊บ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 เอ๊ะจึ๊บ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 โอเค นะฮะมาค่อยๆปึ๊บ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 แล้วก็ตรงนี้อีกสอง ก็วางตรงนี้วางตรงตรงนี้ตรงเอาตรงนี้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 ปึ๊บ เอ้ยอันนี้โตแล้วโอเคเดี๋ยวขุดแป๊บนึงเดี๋ยววางให้ก่อนให้มันโดนๆบ้างดีวะ <sighs> กำเซ็บโอเค มาแล้วก็วิ่งไปครับ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็เก็บเก็บเอ้ยไม่ใช่ผิดหีบโอ้โห สงสัยตอนการเล่นเซิร์ฟเวอร์มันต้องมีระเบียบนิดนึงฮะเราต้องค่อนข้างจัดระเบียบกับการวางหีบของบุคคลด้วยนะฮะเดี๋ยวเอาอันนี้ เออเชสนี้เออผิดอันฮะอันหก cocoa bean เดี๋ยวเอาไปสร้างคุกกี้เพิ่มดีกว่าเดี๋ยวเอาเอามานี่เออเอาห้าสิบสี่เอาเอาเอาแค่ยี่สิบเอาแค่ประมาณยี่สิบเจ็ดพอ มาเดี๋ยวสร้างคุกกี้แล้วมาเอามากินเดี๋ยวเอากินก่อนอันนี้ นะฮะเดี๋ยวสงสัยอยากได้เมลอนว่ะเออที่จริงเอาจริงๆนะเนี่ยอยากได้เมลอนมากเลยตอนนี้ นะฮะเดี๋ยวเออไหนมีวีเอาอะไรมาที่มันสร้างไงวะลืมแล้วเดี๋ยวเอาอันนี้ขนมปังอ๋อมันต้องใช้วีโอ้แล้วมันอยู่เชดนู้นโอ้โหสมาธิกูตันละ เออเออเอาเข้าไป สมาธิกับผมทางจะสั้นพอสมควรนะฮะแต่ไอ้นั่นฉันยาวนะฮะ โอเคเดี๋ยวเออ เอามาวางไว้แบบนี้หรือเปล่าวะ เออแล้วก็วางแบบนี้เออเนี่ย เอออะไรประมาณนี้โอเคนะฮะได้คุกกี้มาเพิ่มอีกแล้ว โอเคเอามากินแงบเรียบร้อยฮะแล้วก็รีบวิ่งไปเก็บเลยครับจึ๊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 บเออ แล้วก็เอ่อวีดวางไว้ณจุดจุดนี้วางไว้ตรงนี้ นะฮะแล้วก็อันนี้ sugar cane เอามาเพิ่มสิบเจ็ดเอามาวางไว้ตรงนี้อืมมีอะไรไหม โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วนะฮะอืมอ่ะไอ้นี่ <laughs> ในเห็นอย่างน้อยก็เห็นก่อนนะฮะไม่เป็นไรเอามาโปรก่อน นะฮะไอ้นี่อีกอ่ะปึ๊บอ่ะโอเคปึ๊บอ่ะ โอเคนะฮะก็สงสัยจะเอาจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับ part นี้นะฮะก็หมดสำหรับเพียงเท่านี้กันแล้วนะฮะสำหรับ part นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด favorite และอย่าลืมคอมเมนต์ว่าคุณชอบ part นี้กันหรือเปล่านะฮะแล้วก็อย่าลืมเอ่อขอบคุณ Bot ยี่สิบสี่ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้นะฮะแล้วก็ขอขอบคุณและขออำลาเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ